สวัสดีทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ซ่องน้อง Oulongxan สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ซ่องน้อง Oulongxan ตอนนี้เรามาไทยเป็นจำนวนน้อยก็จะเว้าไทย <laughs> บ่ขอเท่าไหร่
มาไทยเป็นจำนวนน้อยท่านทุกคน
ตอนนี้น้องอูอยู่ที่สวนไอวันนะทุกคนมาฮอดแล้วก็ลมอย่างกะลิ้นหน่อยนึงแล้วกับบันนี้นะอูมาเก็บมะม่วงหาวมะนาวโหให้ไอวันหุ่นเบิ่งเลียวเลียวเลียวไปเก็บให้ได้สำนี้
อืมอันนี้มันเศษของไอวันเฮตกี้มันที่มันเหลือ
บาค่อยค่อยเป็นคนเก็บสร้างว่า
<laughs> ไอวันมาละทุกคน
อู้เก็บแล้วนี่นะมันข้ามมาหมดแล้วทุกคนแล้วอู้ไปออกตลาดนะทุกคนเนาะที่แต่งกินให้ไอวันกินก็คือ วันนี้สาวเราจะทำอาหารให้คนไทยกินครั้งแรกนะคะ
แอบทำอะไรกันคะ
แอบมาเปิดคลิปค่ะ
เอาเปิดคลิป
มาสิ มาสิ
ไปได้ได้สตอ
เยี่ยมมากอร่อยมาก
มาสิ มามาดูสิคุณ
อร่อยมาก
คุณวันการ์เดนทีนะคะ
<laughs> อยู่ไทยเป็นจำนวนมากแล้วก็พูดภาษาไทยได้นะคะ <laughs> วันนี้ซีเฮ็ดแกงเฮ็ดแกงเฮ็ดเฟืองเนาะแล้วก็เฮ็ดลาบหมูเนาะเฮ็ดลาบหมูแล้วก็มีมากสตอที่ซื้อมาห้าสิบบาททุกคนอู้ซื้อมามื้อนี้ไปจ่ายตลาดเดินไปจ่ายตลาดจ่ายเป็นเงินไทยได้เงินเหรียญมาไปใส่แล้ววะเก็บไปอยู่ <laughs> เอาไว้ไปจ่ายมื้อหน้า <laughs> นี่ได้ประมาณนี้มาเนาะแล้วก็มีหอมมาเพราะว่าสิเอาไว้เฮ็ดลาบมะม่วงหาวมะนาวโหนี่เก็บบ่หมดเอาไว้มื้ออื่นจะเก็บต่อนี่เดี๋ยวมาเบิ่งผลงานของตัวเองเก็บแม่นทั้งหมด <laughs> บ่แม่นบ่แม่น อู้เก็บได้ซ้ำนี้เนาะ ตามนี้ได้
อันนี้เพิ่นเอาไว้เฮ็ดน้ำขายมื้อวันเสาร์ทุกคน
แม่นวันเสาร์นี้ฮันอูฮันจะไปอ่าขายขนมอยู่ที่
ที่ไหนซอยบอกสิ
แคมของ
สวน
ตลาดแคมของไม่ใช่เหรอ
ตลาดแคมของตลาดแคมของแต่เรียกว่าตลาดริมโขง
ตลาดแคมของ ตลาดริมโขงเออไอวันเว้าภาษาไทยบ่ถึงนะไอวันน่ะ
ขนาด <laughs> พี่วันพูดภาษาไทยไม่ถึงนะขนาดเขาอยู่เป็นอยู่ไทยเป็นจำนวนมากนะ
โอ้บ่ได้บ่ได้บ่ได้ แมน
<laughs> วันนี้เขาที่มาลงมือแต่งกินสู้ไอ้วันกับไอ้โลดแล้วก็
ลงครัวลงครัว
สู้ตัวกินเนาะอันนี้ เป็นซีนที่เขาเซฟไว้อู้เริ่มได้แล้ว เริ่มได้ละอากาศที่ไปเอาผักสลัดที่อ่ะไอ้วันปลูกหันมามากับ เฮ็ดแกง
ต้องเป็นทำไมต้องเลือกต้นที่โตยปลูกด้วยนะถึงจะแซ่บ
เออ อูไม่กิน
เออ
ต้นที่อูต้นต้นที่โตยปลูกนั่นต้นไหนบอกนะจะไม่กินมัน
โอ้ ผมอนุรักษ์ใส่ปุ๋ยทุกคืนนะครับเพิ่งใส่เพิ่งใส่วันแรก
<laughs> อันไอ้วันมีอันนั้นว่ะมียานางว่ะ
โอ้ฝนตกแล้วนะครับ
โอ้ฝนตก
รู้สึกว่าน่าจะไม่ได้ทำหลังคาให้น้องวัวแล้วครับเพราะว่าฝนตก
โอ้โห
ท่านไหนวันนี้ว่าสิไปเก็บผักนี่
เออพาไปเก็บก็ได้ดังดังลองไปเก็บ แล้วก็ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่นี่ผงนัวเออ แอนน้ำปลาเออวันนี้เราจะไม่ใส่ปลาร้านะ
เป็นยัง
ฮะไม่อยากใส่เนาะ
เป็นยังเขาอยากใส่
ฮะอะไรวะ
ถ่ายแต่แรกคุณนะ
มาทุกคนวันนี้เราจะมาคั่วซีนเนาะเห็ดลาบเนาะลาบสูตร Oulongxan วาย แค่ครั้งแรกก็จะไม่ได้กินซะแล้ว
เปลี่ยนเปลี่ยนหม้อบ่หม้อนี่บ่คักปานใดมันอยากหนานิดนึง
เนาะ เนาะ
เอาหม้อดำๆอยู่เทิงหัวอยู่เทิงขนมมันนะ มันบอกนั่นแหละเออเอามา
เออ เหมาะกับหม้อนี่แหละ
อืม
วันนี้เป็นสาวต่างด้าวหนึ่งวัน <laughs> โบแมน
สาวต่างด้าวทำกับข้าวหนึ่งวันโอ้เข้ากันจะได้
โอ้ ต่างแดน
บอกว่าสาวต่างด้าวทำกับข้าวหนึ่งวันเข้ากันละ
ต่างดาวไม่อยากจะพูดว่าต่างดาวความหมายคำว่าต่างดาว
เข้ามาแบบผิดกฎหมาย
เออค่อยคือกฎหมายเด้
อ้าวสาวต่างด้าวทำกับข้าวหนึ่งวันก็ได้สิเป็นหยัง
พอแล้วนี่นะจ๊ะ
มื้อนี้เพิ่นมาโชว์ฝีมือที่จริงคันแม่นตัวเฮ็ดแล้วแม่นต้องมีละขั่วตำกินไข่ <laughs> ปูมาเฮ็ดได้กินแนวแปลกนิดนึงนะทุกคนเนาะเพิ่นเฮ็ดลาบเนาะทุกคน
เป็นอย่างนี้ว่าตุลาบบ้านเฮาตัว
โอ้โหบ่แม่นบ้านเฮาบ้านข้อยบ่เฮ็ดแนวนี้
<laughs> อย่างน้อยเขาก็มาจากลาวคือกันนะ
<laughs> จากลาวอยู่ข้อยบ่เฮ็ดแนวนี้
อ่าอ่าขอพูดไทยนิดนึงนะคะ เพราะว่ามาอยู่นี่ก็มาอยู่ไทยนี่ก็เป็นเวลาประมาณห้าชั่วโมงได้แล้ว
ก็พูดได้นะครับ แรกๆผมก็เขินๆหลังๆมาผมเริ่มชินแล้วครับ
โอ้โห
แรกๆแรกๆใครก็พูดว่าอย่าพูดคำว่าขอบใจนะ <laughs> ให้พูดคำว่าขอบคุณ คุณต้องพูดคำว่าขอบคุณนะต่อไปนี้
ขอบคุณค่ะ
มาอยู่บ้านเขาเข้าเมืองตาหลิวแล้วต้องหลิวตาตามนะครับ <laughs>
ใส่น้ำปลานะคะผมก็ใส่ปลาแดกเลยนี่ผงชูรสบ้านเขาจะใส่เยอะๆเลยผงชูรสบ้านเอวันเนาะ
อ้ายังพออ่ะ
ตายกันน้อยเดียวนึง
อ้ายังพออยู่วัน
ตายทางว่า
เดี๋ยวปิดกล้องเขาก็จะลักใส่อีกนะครับ
เปล่านะคะคุณตุยตุย
เดี๋ยวผมจะลักถ่ายอีกนะครับเวลาเขาใส่อีกถ้ามันถ้ามันไม่นัวอย่ามัวซั่วว่าแป้งผงชูรสเขาไม่ดีนะครับ
<laughs> เราต้องคั่วให้มันแห้งๆนะคะ
โอ้
อืมพอก่อนทุกคนสิแกงเห็ดนะวันนี้แกงเห็ดเฟืองนะคะนี่น้ำยานางเนาะแล้วก็คล้ายๆคือแกงนอเลยเป๊ะๆเลยสูตรแกงนอเลยแต่ว่าเปลี่ยนแค่เห็ดเท่านั้นแล้วก็ใส่ข้าวเบื่อข้าวเบื่อก็มีข้าวเบื่อกับมะเขือเนาะแล้วเราก็จะเอามะเขืออ่า
อันเดียวก็แกงนอลองซานเลยทุกคนสูตรนี้
แมนแล้วก็
แล้วก็โคเล่โคเล่เนาะทำไม
อ่า ปลาร้านะคะ
อ่าใส่ว่าที่บุเฮ็ดบ่ใส่
บ่อันลาบคุณบ่ใส่
ลาบพุ่นติ ที่จริงลาบข้อยก็บ่เคยใส่ปลาแดกแต่ลาบบ้านข้อย
บ้านค่อยซื้อปะบ้านเจ้าในเมืองดิ
แม่นแล้ว
แล้วก็ซื้ออ่าผงชูรส อืม คนนะคะ ทีนี้ อืม
อ้าหอมแท้
ยังบ่ยังบ่มีกิน <laughs> เสื้อถือไม่ค่อยได้เลย นี่ มาบัดนี้ เอาพูดเดอะมอลล์เดอะมอลล์
บ้ากันบ่ทันใส่ก็สิเปิดเมียน นิ้วเข้าแล้วก็แท็บอ๋อแป๊บนึงกลับคืนก่อนแท็บต้องให้มันขึ้น ไปแล้วนะทุกคนเนาะต้องมาสอนคนเปิดไฟ
เอาเปิดด้วยเลย
เตาแก๊สนี่นะเบิ่งเด้อ นี่ เอาตัวนี้ตัวนี้เอาดีกว่า
อ๋อ
โอ้ตายเปิดเตาแก๊สกับเปิดบ่เป็นบัดนี้เอ้า
บ่บังเอิญอยู่บ้านใช้แต่อันเตาเตาไฟฟ้านะ
อืม
<laughs> ก็เลยว่าเตาแก๊สบ่เป็น <laughs> หรือว่าเตาฟืนบ่ว่าเลย นี่ลาบคั่วมา กับวันนี้กับชีใส่อ่าอีหยังน้อ ใส่พริกใส่พริกอุ้ยพริกไทยอันนี้บ่แม่น ตอนนี้ต้องใส่พริกป่น หมูสิแซ่บบ่เด้อ ใส่พริกป่น แล้วก็ใส่ข้าวคั่วเนาะ ลาบนี่ก็ง่ายเกิน ใส่ข้าวคั่ว หลังจากนั้นก็ทำการโคเลโคเล
ไม่ได้นะถ้าเป็นตัวโยต้องโคเลโคเลนะ
<laughs> คนเนาะ นี่ เอ๊ะบานกินเผ็ดได้บ่
ได้จ้ะ
โอเค ใส่พริกอีกหน่อยนึงจ้ะ เพื่อความจัดจ้านและอรรถรส
เอาจัดจ้านเลยเอารสจัดเลย
เพื่อความจัดจ้านและอรรถรสของการกินข้าว นี่
ยิ่งเผ็ดยิ่งแซ่บ
นะจ๊ะแล้วก็ใส่หอมวันนี้เนาะ หอมที่เราซื้อมาจากตลาดอุ้ยตายลงไปทั้งอันเลย นี่ ลาบของน้องอู่ล้องชานก็เป็นการเสร็จสิ้น ลาบหมู อร่อยบ่อร่อยบ่ฮู้เด้อ นี่ อร่อยแน่นอน อร่อยไม่เคย ซ้ำจำสูตรไม่ได้ นี่ทุกคนอ่ะนี่คือลาบหมูของน้องอูนี่เร็วๆ นี่ทุกคนเบิ่งแกงเห็ดน้องโอ ฟดบุบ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 อยู่ โอ้โห นี่ ไฟแห้งพวกบ่วะ นี่ สุกแล้วเนาะทุกคนเนาะ บัดนี้เราก็สิเอาผักอีตู้กับสะอมลงไปเนาะ นี่ แกงเห็ดของเรา โอ้น่าแซ่บ อ่ะ ได้แล้วบัดนี้ นี่ อันนี้อูเฮ็ดลาบหมู แกงเห็ดต้าไม่อย่างมันเป็นอย่างนี้วะ
<laughs> คุณทำเองไม่ใช่เหรอคะเชฟเชฟ
แม่นเฮ็ดเองแต่ว่ามันจังเดือหัวแหละ
เชฟ
เป็นยัง
เขาเบื่ออะไร
เออเขาเพื่ออะไร
เขาเบื่ออะไรได้กินเลย
นี่เนี่ย
เออ
เพาะเฮ็ดอันแต่ก็ได้
ซิมอยู่ซิมเบิ่ง
ไหนชิมดูสิคะ
ซิมดูซิมดู
ผ่านไหมคะ
ผ่านฮะ
ผ่านไปเลย
ผ่านคือกัดเกี่ยวผ่านผ่าน
แซ่บ แซ่บบ่แซ่บบ่
แซ่บ
แซ่บ
งามบ่งาม งาม
แซ่บแซ่บ
เขาสุนทรอาคา
เหรอ
อืม พออาคากินข้าวแบบนี้เหรอ
ต้นทอค่ะ
ถึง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 
นี่จะเป็นเสียง
ต้องเรียกหนึ่งหกหกเก้าไหมคะ รถรถพยาบาล
รถพยาบาล นี่ทุกคน สตอไปตลาดซื้อมาเมื่อนี้
<laughs> โอ้เอามาแกะกินอย่างนี้เหรอ
แค่กินกับลาบ
อ๋อ
อ้าวตกขนมกินแล้วเด้อ <laughs> ต้องเลยวันเคยกินแล้วเด้อ
เอาไปผัด
อ้าวแม่นว่ะกินเอานี้เลยอู้นะ
เออ ลองเด้อ
กินเอาไหมตุ้ย
ไอ้หมากครับกินน้ำเจียว
เออส่วนไทยผัด
มันในตัว
ผัดกับกุ้งอ่ะ
มันเราไปออกมันแพงไง
แพงว่ะ
<laughs> มันแพงแล้วบอกเปลือกออก
ตามทุเรียนเนี่ยนะ
เออกินกินเปลือกได้กินเลยเนาะ
แม่
เขาบอกวางกันฝุ่นมาไหมครับ
เนาะ
อืม
เออเนาะ
ไปต่อยไหม
เป็นหน่วยอยู่
อืม
อืม
พาอูไปต่อยไหม
อืมก็
เป็นหน่วยอยู่วะ
เป็นอยู่นะแต่เราไม่รู้ว่าวันนี้ตอนนี้มีไหมไง
อ้าสูงเลยได้
เอาไม้ไปต่อยเอาแหละ
จะไปเอาแดปั๊มของเราบ้างวะ
กินผักสลัด ปลอดสารพิษ แต่ปุ๋ยมือละสองเพื่อเออบ่แม่
กับปุ๋ยปุ๋ยอินทรีย์เนี่ย
คนต่อยอยู่นี่
ที่กูมือ
อืมรสชาติมันต่างแล้ว
มือ มือเว้นมือ
แต่ภาคตัวนี้มันอยากยืดเลยหนึ่ง
อร่อยเลย
ยืดแล้วออกขมไหมออกขมหรือยัง
บอกทุกคน
ตอนตอนนั้นก็พอดีกิน
ตัวมันต่างจากผักที่เรากินอยู่เวียงเนาะ
เออเดี๋ยวเขาจะกินอยู่เวียง
เดี๋ยวก็ได้กินแล้วอยู่ <laughs>
ย่างย่างย่างตัวไหนย่างสามารถ
สำสำเร็จวิชาแล้วเด้อ
ตายหมด
ยังสมาร์ทฟาร์มเมอร์เราเลยนี่
สมาร์ทยังยัง smart farmer ลาว
ครับ
คนเดียว <laughs> สร้างเอง
ครับคนรับปลูกเนี่ย แจ้งหา นี่เดี๋ยวครับปลูก
เนี่ยตัวปลูกโอ้สมพอมันบ่แซ่บเนาะ
อ่า
อืมเมื่อกี้ยังมาแซ่บอยู่
แจ้งหา
อืมแซ่บ
แต่ถ้าตัวปลูกเคยตัวปลูกจากคอส เพราะตัวชอบกินคอส
ปลูกง่ายอ่ะ
แม่นอันนี้ไอ้โรดได้เป็นคนปลูกอันนี้เมื่อกี้นะ
เนี่ยว่าหันว่าโตอยู่
ไอ้รไอ้รถปลูกอ่ะโอ้แซ่บมากเลย
น่าอคติใช่ไหม
เห็นเห็นนะ
มันกินมันกินคือมากกระถินเลยเด้อ รสชาติมันอ่ะ
มันกระถินยักษ์
อืม
แม้แต่ผัดจะแซ่บอีกแบบนึงเนาะมันจะเนื้อมันสุกไง
เนาะ
อะไร
สตอน
ทำไม
แค่ผัดมามันก็จะแซ่บอีกแบบ
อ๋อ
จะออกมันจะออก
เออ
เพราะว่ากูไม่เคยกินแบบผัดใช่ไหม
มันนะ
เหรอ
อ่ะ อู้เห็นเครื่องแกงอยู่
เดี๋ยวพรุ่งนี้ให้ตัวผัดให้กิน
ผัดน้ำมันหอยกันเลย
อ่านเห็นเครื่องแกงใต้อยู่ เดี๋ยวอู้จะไปซื้อเครื่องแกงใต้มาพัดกินก่อน แล้วใส่อัน เอาสตอนี่มากินครับอืมรอละ
คนไทยชอบผัดใส่กุ้งเนาะไม่รู้ทำไมต้องเป็นผัดใส่กุ้ง
ง่ายมั้ง เป็นเมนูการตลาดตลาดเก็บตัวบนไปตลาดเพื่อนเนาะ
สตอ
อืม
เออ
ยังอ้วนเนาะ
ตายแล้วตุ๋ยน้ำหนักขึ้นแน่เลย
ขนาดว่าการตลาดบ่ว่าไปตลาดเลยเนาะ
แม่น
กินแต่ของในสวน ข้างในตู้ งานมันคือขอซอยหรือเปล่า
ใช่ไหม
เออ ก็จะรู้กินยังเนาะสุดท้าย
น้องก็ยังว่าคือข้าวซอย
อืมเอาข้าวซอยมาใส่ น้าข้าวซอย
อืมไข่กระดูกอ่อนเยอะจัง กินกระดูกอ่อน
เดี๋ยวนะ
อันนี้กินอย่างนี้เลยเหรอผักเน่าเนี่ย
อืม
หูดกิน
หมดกิน
อ้าว
เดี๋ยวระวังเลย
กิโลแถวเล็กเป็นยังกิโล
เออทำไมเราไม่เคี้ยวทั้งหมดเลยเหรอ
อืม
นึกว่าเคี้ยวทั้งหมดเลย
เดี๋ยวแต่คนแถวดีพอดี
ได้ก็ได้
กินแบบอัน original พื้นบ้านนะ
อืมอืม
อืม
อ้าอันเท่าไหร่ก่อนวะอันนี้
เนาะ
กล่องหนึ่งนี่ อาจารย์นี่ซื้อกล่องเท่าไหร่
คือว่าใส่
ไม่รู้
อืม
ยังอยู่ว่าจะเชียงใหม่ก่อนนะ
ไม่รู้ว่าซื้อหรือทำเอง เจอขนมปังทำเองนั่นน่ะ
แอบอยู่
คันอันนี้คันอันนี้เพิ่นน่ะนะซื้อมานี่
บ่ได้ไปไหน
ห้าสิบ
เดี๋ยวชื่อ
สี่สิบบาทห้าสิบบาทนี่บ่ได้พี่
เป็นร้อยอ่ะ
อืมเป็นร้อยเบิ่งแต่เนื้อเดี๋ยวเบิ่งแต่เครื่องนี่
เออใช่หรอ เครื่อง เครื่องมันหลาย
จักไก่จักซี้นหมูจักเลือด
เพื่อน น่าจะชุดอร่อย เอาไฟนะเปิดเนี่ย เปิดรถเสร็จปะ
อืม
ไฟ
อืม
ไม่เจอเครื่องไง
ว่าจะเปิดเพลงให้ฟังแต่ กูถ่ายคลิปก็เลยไม่เปิดไง
ตัวลองก็ได้ เอฟซีบอกว่าเสียงดีอยู่
ดีแต่ดีแต่ห้องสมันนะ
ดีแต่บห้อง น้องต่อยเสียงดีมากเลยเหมาะจะเป็นนักมวยเอา
ถูกต้องแล้วครับ
ถ้าถ้าไม่ร้องอย่างดีกว่านี้บ่ถ้าจะมาอีกหรือเปล่า
ถ้าเป็นนักมวยจะเสียงดีกว่านี้
ให้อูห้องเพลงไหม เขากลุ่มแปลงไม้บัดมือ
อะไรนะ
เขากลุ่มแปลงไม้แล้ว
เข้ากลุ่มแปลงใหม่คืออะไร
โอ้แม่ อู้ไปห้อง
พยายาม
ถ้าอันอู้ไปห้องเพลงนำข้าเจ้าอยู่อันมือบุญปีใหม่ลาวนะสงกรานต์นะ
เออ เออ
ก็บอกว่าอู้อย่าเพิ่งร้องอย่าเพิ่งร้องทำไมพี่พี่แปลงไมค์กับตู้ก่อน <laughs> ห้องไปห้องไป อู้หยุดร้องก่อนหยุดร้องก่อน แปลงไมค์กับตู้ก่อน เสียงมันเพี้ยนเพี้ยนไงวะคิดในใจแปลงเสียงกูนี่
แปลงหลอดลมเอ้ยหลอดเสียงกูเนี่ย
เศร้าก่อนเศร้าก่อนไอ้แปลงตู้ก่อนว่าตู้ไอ้มันเป็นเดี๋ยวว่าเสียงมันทุ้มถึงเดี๋ยววะแปลง
ไม่อยากผม คอยแปลงบอก
เขาเกรงใจไงเขาเกรงใจ
อืมว่าทำไมกับฮูแล้ว
เจ้าหรอกวะ
ยังบ่ยอมเลยสู้ตายพอไหม
ขนาดก็แปลงมายังไม่ยอมเลย
อู้ว่าขนาดปีใหม่ปีนี้
ลงมาช่วงแล้ว
ตัวติดโควิด
ปีใหม่บ่
ทำไม
ดูเรียนในห้องห้องแบบว่าดนตรีนะ
ก็น่าจะช่วงปีใหม่เนาะ โอ้ยไม่รู้เนาะไม่งั้นเอาอูมาร้องแข่งเนาะ
ต้นฟังในท้องมือ นี่เราเอาแบบนั้นในห้อง
ห้องกัน
ห้องแบบว่าดนตรีนะดนตรีผสม
สะพอนที่ผมที่ผสมนะ
เออ
เขาเรียกว่าพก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 ทำนองมาเองไม่สนทำนองคนอื่น
ดูตาพอดเลย ดนตรีไปโดด
ไปรถน้ำหรอกเหรอ
ดนตรีกับไม่ได้ที่น้ำนะ วันเราไปยังบาทเลย แล้วพ่อไปเลยเนาะ
แห้งกันคันลิ้นดนตรีสดนี่คือซีสูชีวิตขนาดนั้น คนคนลิ้นดนตรี
ไปเจอชีวิตสู้กับ
เอางานวันเกิดบันไม้เพื่อนเด้
อืม
นักดนตรีแนวหนากันเนี่ย
เอาขึ้นขึ้นมันใหม่วันที่สี่นี่นี่ดนตรีมากว่ะ
เอาไหมเดี๋ยวขอให้
ขอให้ว่า
อืมขึ้นบ้านไม่โอ้ครั้งไหนเด้ใหญ่เติบเลยเนาะ
เราหน่ะบ่พ่อบ่ เรื่องอย่าง
วันที่สี่เลย
นะ สะพอนนะ
เออแหละแต่พอ
แต่วันที่ขึ้นใหม่อ่ะ
ขึ้นเร็วเดียว
ข่อยข่อยแล้วว่าวันที่สี่นี่
ปกตินี้จะพาไปอูไปงานที่บ้านใหม่เด้
ขึ้นบ้านใหม่ค่ะ
พี่น้องกัน
จ้า
หมู่พวกนี่
อูมาบ่มีสุดนุ่งไปงานจ้ะ
อย่าง
เดือดประเด็นนี้เนี่ย
เนาะ คุณมาจากไหนครับนี่การเด้นที
เอาอย่างนั้นเลยเหรอ
เป็นยังเอวันต้องใส่ทำได้หรอ
ผักปลอดสารเคมีต้องนี่ที่การเด้นที
งั้นเดี๋ยวให้ใส่เสื้อหม้อห้อมการ์เด้นทีซะ
อืม
ไปสี่คนใส่ทุกคนวะเป็นแก๊ง
อืม
อย่าอย่าใส่เสียสวนไปเพราะเกรงใจแต่ของงานอยู่ เคยมาตลาดหน้าบ่จะมางานเนี่ย เดือนเดือนบอกว่าอย่าลืมว่าวันนั้นได้ป่ะ ซูมจับปาก
อืม ของเราอันนึงมันอยู่สวนอ่ะอยู่กับเรามีอันเดียวเอง
เนี่ยไปเอา
ฮะ
เออเต่า
เฮ้ยจับชุดใหม่มาชุดหนึ่งไม่ได้เอามา เอามานุ่งก็คือแป้งประหลาด ไม่ใส่นุ่งนำ
เอ้ยเดี๋ยวเอ้ยนุ่งนำเอา
ปั่นนุ่งไปอัน เมื่อนั้นกับไอชิปนะ
แต่มันจะร้อนไหมเฮ้อ
ว่า
ถ้านุ่งชุดไหมเนี่ย
ฮ้อนก็
อ๋อ
โอ้ เอาเรื่องอยู่นะ เอ้ยมีอยู่นะสิ้น เขาไม่รู้เขาตั๋วหรือเปล่าเขาบอกสิ้นลาว อืม
มันมีหลายเกรดนะ
อืม
แต่ว่าของอูมาให้เอ้ยนี่เป็นชุดชนเผ่าเลย
แบบ เร็วแบบว่ามันมี แบบเสื้อชนเผ่าไหม
อืม
อืม
แบบโอ้อ่ะเอามาให้เอออันนั้นมันเป็นชุดชนเผ่าเสื้อสิ้นชนเผ่าลื้อ
นั่นแหละชุดชุดชุดเรือเป็นยังไงไง
อืม
คนไทยจะตัดได้ไหมเฮ้อชุดชนเผ่าเรือ
ได้ แพรเสื้อตัดตามโหมดที่ไอวันมักเลย
อ๋อ
ความหมายว่าสิ้นลื้อผ้าลื้อก็จริงแต่ว่าเรามาตัดตามแบบเรามักเอา
อ๋อได้เนาะ
คนเลือกเขาก็จะตามแบบเขากัน
อืม
เนี่ยเป็นอ่าเอา เป็นอ่าที่เขาตำเองมั้งเนี่ยบอก
น้องก็เกิดอยู่อะนะเมืองลือเลยตอนน้อย
เป็นไงอยู่แต่
ในอยู่หงสา
มาเติบโตอยู่เวียง
แม่น
อืม
ไงยงตาเติบโตอยู่เวียง
ก็แม่นเลย
ใหญ่กับเติบโตเอาอธิบายคำว่าใหญ่กับเติบโตให้ฟังนะ
เดี๋ยว
เริ่มใหญ่เลยเริ่มใหญ่อยู่หงสา
ไม่ได้มาเท่าอยู่เวียงใช่ไหมไม่ใช่ มาเติบโตไม่ใช่มาเท่า
บ่บ่มันเติบโต
วันนี้ทุกคนต้องท้องอืดแน่นอน
เป็นหยัง
เขามาสู้กัน
ไว้เขา
ข้าวมันดิบ
เขาเนี่ยก็คือ
เขาเอิญเขาชนเผ่าอาข่าเนี่ย
อ่า
เนาะ
อืมชนเผ่าอาข่าจะกินเขาประมาณเนี้ย
ดิบๆอย่างเงี้ยนะ
เอาไอ้อันเฮาซื้ออันยางรถไปให้กับซุนเฮาอาคาก็นั่นก็ได้
ได้แล้วบ่ล่ะ
เออส่งไปหรือยังอ่ะ
ส่งไปแล้วเด้บ่ฮู้ว่าได้แล้วบ่ได้ถาม
ได้แล้วบ่
ดังเด้ ยูทูบเบอร์ดังในลาวเด้
เนาะ
แม่น
อืมอาอาอาข่าน้อยอ่ะ
ไปแจกไว้วัน
อืม
เออถามไปจังไส ให้น้ำมันเป็นใจก่อน
เป็นแล้ว
เดี๋ยว เข้าไรจับเบิร์ดกับน้ำมันคือหรอ
เป็นแล้ว
เห็นบอกก็เริ่มสร้างของลายแล้ว
เอาเหรอ วันนี้ เยอะเหรอ
สิบเก่าเก่าหรือสิบ
กินข้าวแล้วทุกคนกินทุเรียน มันจะอู้กินเป็นภูที่ห้าเนาะ เพราะแต่ตอนมากินสามอันละ เซตนี้เป็นสี่อันนี้เป็นห้า
ข้อยอยู่นี่ข้อยยังบ่เคยกินฮอดห้าภูจักเทื่อ
สาบาน
ข่อยยังตุย
สาบาน
ข่อยยังตุย
สาบาน
แท้สาบาน
ข่อยยังตุยเลย
หรูสุดประมาณสอง ต่อ ต่อมื้อนะ จะว่าแป๊บเดียวจะกินห้าภู
อืม
พิจารณาตัวเองนะ
ครับ
ตัวกินไปถึงสองสองสองใหม่
มีเจ้าของอาหารแซ่บๆทุกคนไปตลาดอีหยังก็อยากซื้อ พกเงินไปสามร้อยบาท เหลือทอนเท่าไหร่บาทกลับมาเป็นเหรียญก็ต้องมาแต่ง
อืม เหลือสามบาท
<laughs> บาท อีหยังก็ซื้ออีหยังก็ซื้อ ซื้ออ่ะอีหยังว่าเขาเอิ้นอะไรก็มาสตอนี่อีก ไปเห็นเครื่องแกงมันมีเครื่องแกงใต้อะนะ เนาะ
แกงตายแล้ว
อืมใต้เรื่องใต้ ซื้อ ซื้อมาคั่วกินคั่ว เฮ็ดเครื่องแกงกิน
ทุกคนอาหาร เหลือประมาณนี้
ลาบ แกงเห็ด อยากส่งฝากมือให้แม่เนาะซื้อฝากมือให้แม่ส่วนสิฮอดเนาะ
ได้อยู่ดอกเขาครับ เขาไป นั่นทุกมือ
ยังไงไอ้โรดแซ่บบอ
แซ่บ
เป็นไงไอ้วันแซ่บบอ
เสียงสั่นๆนิดนึงใช่ไหมแซ่บ
แซ่บแซ่บ
ประมาณนี้นะทุกคนเนาะมาไทยมื้อแรก เก็บมังมองหาวานาโฮเซวันแล้วแล้วก็แต่งกินเนาะแล้วก็เจอกันคลิปหน้าทุกคนสิไปใส่สิไปเฮ็ดหยังกันถ้าติดตามกันได้เด้ออย่าลืมทุกคน ช่วงคลิปนี้ออกไปแล้วก็ไปเฮ็ดน้ำนี่เนาะมื้อวันเดียว
พุธบ่มื้อนี้
พุธโอ้ยังยัง
บ่พุธกับพฤหัสนี่ล่ะ
คลิปนี้น่าจะออกละ
พูด
ฐานะอู้เจขนมไปขายอยู่แคมป์ของอะทุกคนเนาะถนนคนเดินโอ้ยเนาะบ่อยากเว้าฝีมือตัวเองเด้ เฮ็ดห้าสิบอันไปเหลือห้าสิบอันกลับมา
นี่ละ
เอาเฮ็ดบ่ขายต้องเฮ็ดโซ่
เฮ็ดเซอ
<laughs> อ่ะสำหรับทุกคนสำหรับวิดีโอนี้ก็ลาทุกคนไปก่อนถ้าเป็นมากคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจอุ้ยคลิปต่อไปเด้อบ๊ายบาย